ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกต้นสมโชคสุวรรณและพระเอกวาวกวานะครับ บินเยิงและเสมิงยา และขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกสิริวกร ลูกพ่อแก่และพระเอกเซฟเมืองสิงห์ขอเสียงปรบมือนะครับจานองจานาม สี่พี่น้อง สายเลือดของพ่อเมืองด่านมังสีจะ
สักครู่ สักครู่นะครับ
รา แม่ชอบ มาก็
เสียงดีจริงๆ
พอดอก
ขอบคุณครับ
บงกฎ ออกแล้วสุภโชตกราบเชิญ
ขอบคุณนะครับ
ให้สุข อุราแม่หาจำเริญ ให้สุขโนอุราพ่อมหาจำเริญ มีมัวคะเขินคุดคู
ด้วยความปิติ
ผม
ใจเย็นดิ
จะตั้มหนิสไตล์ เป็นเกียรติ
ขอบคุณครับ
ต่อใจ จริงๆ อย่าทอนอย่าทอด อย่าทอดอย่าทิ้ง ผมเซฟเมืองสิง ใจสู้
ผมว่าข้างวานเอ่ยขานคำวอน
ดีแล้วที่กูร้องก่อนนะ
ขอเกินเป็นก่อนร้องกล่าว ดีใจสุดกรู กลับมาสู่ถิ่นเก่า ที่ว้าวรวมเยาเคยอยู่
หนุ่มสิงห์บุรีที่ขี้เล ออกแล้ว ลิเกง ชื่อกร มาลองเสียงเงิน เดินก่อนอ่อนท่านอย่าเพิ่งหนีไปนอน เบื่อหนู
แม่หนูด้วย
กราบไหว้พ่อปู่ ครูร้อยแปด ลิเก ครบแสนรวมสิ้น ทุกศิลปะ คณะศิลปิน ไหว้ครูไม่สิ้น
โอ้ขอบพระคุณครับ
อดสู้
ขอบพระคุณ เอฟ ซี
ได้คำว่าคู่ มองดูไม่เห็น
ขอบคุณครับ
เพราะเรานั้นเห็น สำคัญ
ใช่
เพราะคำว่าคู่ มองดูไม่เห็น เพราะลิเกเห็น สำคัญ โดยอาคารวะ อภิวัน
Test
เคารพกัน กองกู
ลิเกครบครันมาร่วมงานไหว้ครู กับแม่พี่ทุกผู้แม่พ่อ ที่มาหน้าหลัง แล้วนั่งรอกราบแม่กราบพ่อทุกผู้
นี่ผมมาด้วยใจ ฝากไว้แฟนจ๋า นี่ยังโนสถาพรเทพ
ขอบคุณครับ
ใช่ผมจะซ้ำมาตามคอนเซปต์ ใช่ผมจะซ้ำมาตามคอนเซปต์ มาช่วยพรเทพกระทู
มาเล่น เช็คถูก มาเล่นปีนี้ไอ้ต้นไม่มี ตำแหน่ง
แต่เต็มใจ แสดง ให้ดู
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับ
นี่เราพี่น้องกันหล่อๆพอๆกันเลยเนี่ย
ต้องยอมพี่ต้นเลย หล่อจริงๆ
พี่น้อง
ดีใจเหลือเกิน
ทำไม
มีพี่สามคน พี่หล่อหมดเลย เออ พี่น่ะหล่อหมดเลย
ทำไม
มีฉันสวยอยู่คนเดียว
อ้าว หายแล้ว เดี๋ยวมินยัง
แม่อะไรแล้ว
นี่เราเป็นเลือดท่หารนะ
แม ใครว่าหนูสวยอ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว อุ้ยรู้อย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ศิลปินชายฝ่ายหญิง
ฮะ ก็พี่อ่ะ
นี่
ฉันบอกแล้วว่าไม่อยากสู้ไม่อยากอะไรเลย
ฟังพี่เสมิงยาให้ดีนะ ทุกวันนี้เราสี่คนพี่น้องต้องเดินตามผู้เป็นพ่อ
เออแล้ว
กิริยามารยาทแบบนี้ไม่สมควร
แล้วพ่อพ่อไปไหนเนี่ยพ่อ
พ่อไปไหนไม่รู้เนี่ย
พ่อมา
เอ้า
ไอ้หนู
อะไรพ่อ
แล้วเข้าลูกพ่อ
ไปไหนแล้ว
พบกับอาจารย์ชาตรีวิรวัฒน์นะฮะ
มังสุรนาถ และโลกทลายยกกองทัพจากพม่าใต้อีกสักพักหนึ่งต้องถึงเมืองด่านของเราแล้วลูกเตรียมตัว เตรียมตัวแล้ว
ทุกคนเตรียม
ไอ้หนูมารับรางวัลตามพ่อมารับรางวัลก่อน เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งรัวล้อมเขายังรับรางวัลกันไม่เสร็จ ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่จะไปไหนพี่ฝากเงินไว้ที่ฉันก่อนได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงไปเลี้ยงผู้ชายหมด
ไอ้หนู
พ่อ
ลูกกูอยู่ไหนมั่งเนี่ย
หนูอยู่นี่
อยู่นี่
ระวังตัวลูกเราต้องป้องกันเมืองด่านไว้ให้ดีที่สุด เมืองเรานั้น
มินเยิง
ชื่อเสียงเกรียงไกร
สงสัยมึงจะเป็นลูกที่พ่อรักที่สุดแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ตัวเท่าพ่อเลย
ขอบคุณนะเมรวัน
ก็ฉันลูกคนเล็กอ่ะ
อาจารย์ชาตรีวิรวัฒน์ขอบคุณมาก
เฮ้ย
ครับ
ไอ้พวกเมืองด่านพวกมึงพร้อมกันยัง เอาเลยถ้าเอาเลยเตรียมตัวตายกูพร้อม
เฮ้ยไอชุดเหลืองนี่น่ากลัว
อาจารย์ชาตรีวิรวัฒน์นะครับ
โอ้โห
อ่าเฮ้ออ่าเฮ้อขอเสียงหน่อยแล้ว
และถุงเท้าดำด้วยนะกลัวเลย
ครับแสดงว่าตัวนี้จุดขายแน่
แต่งตัว
เลยฟุกไม่ช้า
ออกฉากแรกไม่ทัน
รับรางวัล
ท่านไหนครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
เนี่ยแหละไอ้ฟุกเนี่ยแหละจะกัดใกล้ต้นได้
ไอ้หนู
ช่วยด้วย
ไอ้หนูระวังตัวนะลูก
จับพ่อ
เดี๋ยวชายารับรางวัลสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้โหชายา
โอ้โห
เนี่ยแหละที่มันแต่งตัวออกฉากแรกไม่ทัน
ลน ขออีกรอบหนึ่งสิล่อยะ
ต้องป้องกันแผ่นดินให้ดีสุด
พี่ช่วยหนูด้วยนะ
ไอ้ฟุกไม่ช้า น่าจะฆ่า ดารารับเชิญ เสียงน่าปลื้มใจเหลือเกิน
ไอ้นี่รูปร่างเหมือนอุ้งตีนแมวแล้วกัน
เฮ้ยไอ้ฟุกไม่ช้าจะฆ่าดารารับเชิญนี่ก่อนอย่าส่งเสียงเอิญเลยเอา
อุ้ย
อสุภโชคพี่ชายแล้วก็ฟังไว้ไอ้วาวแซบเมืองสิงถ้าเดียวจะเศร้าหาอดหาสู้
ฟุก
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณแฟนคลับนะฮะ เอฟ ซี
ขอบคุณนะครับที่แต่งตัวเหี้ยๆอย่างนี้ได้รางวัลด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไอ้หนูสู้เขาลูก
ไอ้วอนคนนกกู
ขนนกไม่ใช่ไม้ปัดขนไก่
เดี๋ยวชุดพระเอกเขาเปิดหมดไอเวน
ไอ้วอน
ไอ้ฟุกมันซา ไอ้ฟุกช้าช้าจะฆ่าสุภโชต ไม่แต่งไม่โตดไม่เต็ม มึงอย่าเอ่ยปากอานี่กูมาท้าเอ็ม มาเอ่ยปากอาเฮ้ยกูมาท้าเอ็มไอ้ฟอร์ดไม่สุขเกษมเข้ามาสู้
กูเชื่อ
เสียงดีทุกคนเลยวันนี้
มึงอย่ามาเสียบหัวกูยิบหายเอาปีจังไร
นี่ไอ้ฟุกจะฟาว
ไอ้บ้าไอ้บอ
นี่ไอ้ฟุกจะฟาวเจ้าอย่ามาฟันอย่าให้มาโดดฟันฟันไฟ ให้รีบกลับที่ฟ้าฟังค่ายไฟ
โอ้โห ด่ากูเป็นไฟซะแล้ว
ให้มึงกลับดีกว่าฟังขายไก่ อย่าคิดเลวไหลลบหลู่
ไม่อยากได้ยิน
อย่าคิดเลวไหลลบหลู่
กูยังไม่ได้ร้องเลย
วันนี้เสือดาวเจ้าดงจะหักเขี้ยวเสือโคงรุ่นครู
ไอ้หนู
ไอ้พอดาน
ฝากไปทูลเจ้าด้วย
ครับพ่อ
ฆ่ามัน
พ่อ พ่อรอหนูด้วยพ่อ
เฮ้ยมึงฆ่า
พ่อ พ่อรอหนูด้วย
ฆ่ามัน
ได้เวลาลิเกกำลังสร้างเรื่องแล้วครับท่าน
ตามไป
มา เฮ้ย
ไอ้พอดานเล็กๆต้านได้เห็นมันรู้
เอ้ย
นี่ มณีแดงล่อล่อซับมณีเขียวไปซะแล้ว
กูอยากจะไปครองเมืองอื่นเหลือเกิน
เมืองด่านตึกค้านครก็แตกพ่ายอย่างไร้ทางสู้ จะเกิดอะไรขึ้นกับ